มาในห้องมีแต่นำ้ำมีแต่นำ้ำ้่นๆบนมีเนื้อปสมเลยไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้แ่ะทุกคนนั่งเรื่อย นี่ห้องน้ำใสเบอร์เข้าไปเออสาธิตน้าโมเข้าไปดูน้าโมเข้าไปนะน้าโมล็อกยังไงบริล็อกบอกว่น้โมบริล็อกบอกระบบอัตโนมัติกับโบเห็น โบเห็นคันคันมาเปิดหอมมาเปินนะเห็นเ็ไเห็นว่าเ,าเหืหอเลยนะเออสบายดีสบาย,บายตอนเศาราวันอาทิตย์เนาะทุกคนยินดีตอนทำข้อสู่ซ่องบบาไหมวันนี้ก็จะเป็นมือที่สองนอนได้คืนนึงเนาะทุกคนไปเดี๋ยวสิมาพาเบิ่งรีวิว ห้อ,องนอนเนาะทุกคนมีนสซ่งเพยงไม่ถา่าเลยเนาะบายดีบายดีคือ,อยังคืน้มืนนนมเอนโมเฮ้ยม่เน็เนาะปิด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  <c oughs> อะไม่ได้ก็เป็นมือเป็น <c oughs> มือทีนึงเนาะ ันเองกันบายกันน่าจะได้คิดได้คิดอย่างนึกคนคืนี้บร่ไดคิดเลยฝนมันฝนตกพืนเนี่ยทุกคนวัาสิคิดตัน,นึ่งโมงฝนไหลเจ๊ก,เกมาอุ้มอำ่ำอุมอ่ำเนี่ยนั่นนี่จะเป็นสัญญาณที่ามายูนะทุกคน โบเปิดเพลงนะมันต <ย poster. S 1> ิดลิแกซิติคลิปไอ่ไอ้อบ่ายคลิปแล้วจังเปิดเดี๋ยวเขาะายฮะทโมก้อดูบอบออกไทยไทยนงขวางนงควางอย่างก็นันดงควาง หน้าทางเลยสิบแล้วทุกคนเมืองอุทุมพรเลโซ่ฟุ้งโซ่ฟุ้งโซ่เงี้ยจะจะโซกอนะจะโซกอนะโอ้โหดดดดดอนอีกนไปูลดี๋ยวสิมาเบงห้องนอนนะเข ในห้องนะห้องกระสิยากคโโ้งหกแบบนี้เม่นนียเอาออนี่นะมืนนี้นะน้ำมกุกเลยมาคืนนี่บริเมีน,นมาวานดนึงอกดูดึงออกพยายามโอ้ตุม่ม อ่นนี่ก็สิเป็นสุดของานของเานะราเนาะผนิลน้อยตัวนึงตาหมอนเอาเสียงลงมันตีเลยก็สิคลิปคีอายปเบดิบดปรเปิดปาหันจังเปิดเสียงเสียงขึ้นนิดนึงกบอกประหันจังเปิดปร<พ>ันจังเปิดมันบะไร ีวิวยังไอรีวิวอยู่่ก<อ>็จะเป็นที่จับโทรศัพท์ไวไลท์สดติ๊กตอกติ๊กต็อกเกอร์เ<อ>ชือกใ่กอามาประมาณสามโตเนะ่นแบตเตอรี่ค่ะเนี่ยรวมี้จบการรีวิวจุบการรีวิวขอคิดมาแป๊บ เป็นมรถเ,รเอาอ,อลด,ลออลดโมเยทุกคนนี่ก็จะเป็นห้องเพื่อนหายู่เนาะีดหอดไซยาง์งไซยางญี่ปุ่นอันนี้โบเมนบอออันนี้ยาญ่ปุ่นนะไยางอมัตสุบุลอันนี้แม,มนบ๊ อันนี้แม่บว่าัวพ่อพังขีดนะอันนี้แม่น,ต,น,น,น,มนตัวเขาตัวเทิ้งเขาขีดไม่เลือกตุดนเราพูดได้ขีดเลยแม่ยื่รู้นนนนนหนทางแม่อยู่ลงหลอกบูมแม่ไอ้เป็นสิไปหลอกบึงส่วนยางยางหลอกบึงกันเออบอนี่นงปาาเป็นรีวิวห้องน้ำ <c ười> เนาะมีิทยอะไรไทยไทดิมีแต่น้ำมีแต่น้ำร่วนๆบนมีเนื้อผสมเลย ของข,ข,ข้าว,วอออของข้าววนีข่ของวุ้นของข้าวเนี่ยมีไ้ของของข้าวนะครับไม่ ปเหหมดแล้วหดแล้วดสนทางรถไทยวันนี้นี้คือเปทางรถไทย้นลบไปทัมันมันาทดีัไปทางทางนี้ก็ได้ทางนี้ทัุ่่กรแป้งนึงจับจับอันนี้จับกล้องหักละ นโมอยากเป็นยูทูบเบอร์เลยให้เย็นจับกล้องเออประมาณเนี่ยได้แล้วประมาณอืมไ,ไป้ไหนไปตัวย่งไปเรื่อยเออเนื้นอช้างสีคขุยทักรัดีกงนะ ไม่แล้มันเป็นน mm ้องอยู่เทิงนะครับก็เป็นน้องอยู่เทิง์นนะนะทั้งบุญรก็น้องเดี๋็กไปเบิ่งน้องเฮ้ยจับดีดีเอ้ยเจ้าเขาจับไปเลยแม่จับดีดียุคยายุคไกลให้ไรมาจเอออยู่ไกลมันก็สิเห็นตัวเจ้าไรจ้ำนี่เน็กจะรอดอ้ไรหน่ะแฟน นำทางไ,ไปเลยเลฮะยอ,อใส่ตลอดน้ำโมกเลยนะเข้าองเหียนบเข้าเหียนปอดัปอสามปอสามเป็ดปีอยู่เวงครับฮี่เหยนพี่เห็น,หนปอดยังท่านยูเวงตอน อ้าคือปอยุเวงนำไลตอนนั้นเห็นปอสองบอเออจังยูทำไอ้นครับ<ม>่นโอ้เห็นปอองพิกไทยนะมอนึงก็ได้พิกไทยแม่ปอองปอ3สาอ3สาพิกไทยนะี่นขึ้นมออะไรอมอ,มอนื่งก็งมันจะขึ้นปอแห้าได้ไงไทางลัดไงทางรัดยทางัด

ป่อยป่อยอู้จังนี่เัอยาขาก็เก็บมือวานเลยนะมือวานนี่อ้ไทายนะนี่ีเดคายนี่นี่แมนี่แมนี่ีเดายมอได้ส่วนไะหบอกัน้ห้ามื้ชิบห้ามือทำม,มแต่นำ้ำม,มันบวมดอกเคียงคนแมนบอแมน เวลาตีที่ยัง,งโค่ตีลและเก็บนะต่แก่เป่าไปบ้ไปเลยาปมูละหวกสมรัน์มีคนัาลักวเ่เถุเนี่มีไมีโจรเนาะมีนตลายแมีคนมาคอตุ๊ติด้าจนว่าเป็นคนรุรรรรนนะ โลนชิดเลยขึ้นได้ได้ยูขึ้นไปเิ่งองเหรอเมนเอาสีขึ้นไปบน้องทุกคนเลยโอ้มีกกมาสีดาบลนะเมนบอกว่มันกกมาสีดาอะไรไม่รู้ จะกูมากระพันใจแล้วกดได้นั่นนะจะไปยีบมันกดโอ้่จังหวะเ้ามจะกดแล้วโอ้มียุงอยากกันยุงมีะฮะเอาพ่อมดขีดยางส่อยากกันยุงก่อนโอ้ใบกระท่อมเอันนี้ หน,นงโอ้ย่านไปตะเลิกปับยุงยุงก,กับเดห้อ,องกันดีกว่าพี่ั้าตกคิดน่เอ้ยมันงได้นี่นะลังพลาดเ้ยเ

อเล่นงสิคีงจรีวิวห้เจ้ากว่าเนอสามนี่ไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงนี้ล่ะทุกคนแั้เดีก็มีคนเห็นตูดขึ้นกันดะเนาะมีคนเห็นตูดบอ นี่นี่ห้องน้ำไปด้วยไปเออสาธิตนโมขับไปนําโมขับไปนะน้โมล็อกจงไห่ไมล็อกบ่บันนโมไร่ล็อกบ่ระบบระบบระบบอัตโนมัติ กับบ่เห็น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 แล้วแหละบ่เห็นคั่นคั่นมาเปิ้นเฮามาเปิ้นน่ะเห็นเอออสิแอบเบิ่งังเด้นี่เนาะประตูระบบอัตโนมัติสิพาไปเบิ่งต้นมะม่วงใหญ่ต้นม่

ไอ้ต้นมะพร้าเนีย่ยต้นมะบูกต้นมาบูก,มา,บกมาพริกเด็กโอเคเราจเอาถือกล่องไปทายให้ทายนี่คือสิเป็นต้นมาพริกวกระต้ตนมะพริกวกระนี่วิวงามบ่แคบมืดฝนสิตกแล้ว,นนวบวนตตวเนี่ยอันนี้คือไอคนรอไปเลย ม่สิยังตามไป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 เราวังคักคือกันไปฮะเกินไอยุคนะเกินรูนอะหัวหน้ันนี้ได้ทางเขาเข้ามาเนี่ยหน่ะ อันนั้นคนผลคิดยังอยู่ทางพี่อ๋อไปยิปนดีกันสิพอจบเพอีกทีนี้นะทุกคนรีวิวข้าวๆคลิปต่ปอไป<ๆ>์คลิปของแสบลุยไป <laughs> คลิปต่อไปก็คิดได้มาทำคลิปนำไอ้นมโมโตโอ,นอ้นเนี่ยทุกคนเลยเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามแ,แล้วพ่อกันคลิปใหม่ทุกคนว่าฮาซีอัปเดตยังไงนปนะ